สวัสดีนะคะ มาเจอกับรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ก็จะเรียนกับคุณครูนะคะ คุณครูพลอยเนาะเรียกง่ายๆคุณครูพลอยนะคะ สิ่งแรกที่เราจะต้องเตรียมให้เรียบร้อยก่อนที่เราจะเรียนคณิตนะคะ ในของทุกๆชั่วโมงนะ ก็จะมีหนังสือหนึ่งเล่ม มีทุกคนได้ไปแล้วเนาะ หนังสือหนึ่งเล่ม แบบฝึกหัดหนึ่งเล่มนะคะ แล้วก็สมุดอีกหนึ่งเล่มนะคะ ทุกครั้งที่คุณครูสั่งงานให้หนูเขียนวันที่ลงไปด้วย ถ้าคุณครูสั่งให้ทำในสมุด เออ เราก็ต้องเขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณครูสั่งในเล่มแบบฝึกหัดใช่ไหม เราก็เขียนวันที่ย่อก็ได้ อย่างเช่นวันที่เจ็ดใช่ไหม ก็จะเป็นเจ็ดนิย่อหกสี่แบบนี้ก็ได้ เผื่อว่าเวลาเราเช็คงานหรือว่าคุณครูถามงานอะไร เราจะได้เปิดหาได้ง่ายนะคะ เพื่อเป็นการสะดวกต่อการเช็คงานเพื่อการเปิดหานะคะ อะไรแบบนี้ อ่ะ เรียบร้อย ฉะนั้นทุกๆชั่วโมงที่เราจะมาเจอกันให้หนูเตรียมทั้งหมดสามเล่มไว้เลย ไว้ให้เรียบร้อยเลย ไม่ว่าจะใช้หรือไม่ได้ใช้เราเตรียมมาวางไว้ข้างๆได้เลยนะคะ คราวนี้เราเปิดไปที่หน้าสารบัญของหนังสือ อ่า หนังสือเรียนนะ ก็จะเจอว่าเทอมนี้เราเรียนทั้งหมดสามบทด้วยกันใช่ไหมคะ บทแรก หน่วยแรกเลยที่เราจะเจอนะ ก็จะเป็นอะไรเอ่ย เศษส่วนใช่ไหมคะ แล้วบทที่สองก็จะเป็นทศนิยม แล้วก็บทสุดท้ายก็จะเป็นการนำเสนอข้อมูลเนาะ เรื่องแรกอะ ตัวชี้วัดก่อนนะคะ ตัวชี้วัดนี่ แล้วก็จะมีอะไร หาผลบวก ผลลบของเศษส่วนและจำนวนคะ ซึ่งจริงๆเราเรียนกันมาในตอนป สี่ แล้วใช่ไหมคะ ผลบวกผลลบของเศษส่วนจำนวนคะ เพียงแต่ว่ามันก็จะเป็นอะไร เนื้อหามันก็จะยากขึ้นนั่นเอง หาผลบวกผลลบของเศษส่วนที่มีส่วนไม่เท่ากัน อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวชี้วัดที่สองก็คือเราเนี่ยจะต้องแสดงวิธีการหาคำตอบของโจทย์ปัญหาการบวก การลบ การคูณ การหารเศษส่วน สองขั้นตอนนะคะ พร้อมหรือยัง เศษส่วนทบทวนก่อน เศษส่วนคืออะไร ใช่จำนวนเต็มไหม เศษส่วนก็จะไม่ใช่จำนวนเต็มนะคะ ถ้าจำนวนเต็มหรือจำนวนนับคืออะไร ก็จะเป็นเลขที่เรานับกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แบบนี้ แต่ถ้าเป็นเศษส่วน ก็เหมือนอย่างนี้พิซซ่า พิซซ่าหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งถาดแบบนี้ อันนี้คือจำนวนนับถูกต้องไหมคะ หรือจำนวนเต็มนั่นเอง แต่พอเป็นเศษส่วนปุ๊บ อันนี้พิซซ่าโดนแบ่ง ไหนลองนับซิพิซซ่านี้ มีทั้งหมดจริงๆโดนแบ่งเป็นกี่ชิ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ใช่ไหม ห้า หก เจ็ด แปด ทั้งหมดนี้ถูกแบ่งเป็นแปดชิ้น แต่ว่าอันนี้เขาบอกว่ากิ่งรับประทานพิซซ่าไปเศษ สองส่วนแปดของถาดนะคะ ก็คือทั้งหมดมีแปดกิ่งเนี่ยทานไปสองชิ้น ก็กลายเป็นเศษสองส่วนแปดของถาดนั่นเอง แต่คนนี้ล่ะ คนนี้เก้ารับประทานไปอ่ะหายไปกี่ชิ้น หนึ่ง สอง สาม แต่ว่าอันนี้แบ่งเป็นกี่ชิ้นเนี่ย ไม่ได้แบ่งเท่ากันนะ อันนี้แบ่งเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ใช่ไหมคะ หก แสดงว่าก็ต้องมีส่วนเป็นหก แล้วก็อะไร ทานไปทั้งหมด สามชิ้น ก็จะกลายเป็นเศษสามส่วนหก อันนี้ก็คือทบทวนเนาะ เราน่าจะ รู้ การอ่านเศษส่วนมาแล้วนะคะ อ่ะ คราวนี้ เนื้อหาที่เราจะเรียนนะคะ เราก็จะอิงจากในหนังสือเลยนะคะ เราจะ เริ่มไปที่อันแรกก่อนนะคะ ก็คือให้ถ้าหนูจะดูในหนังสือนะคะ หนูสามารถเปิดไปที่หน้าห้า เพื่อเป็นการดูควบคู่กันไปนะคะ อ่ะ เขาบอกว่า อันนี้เราก็จะมาเรียนอะไรเอ่ย การเปรียบเทียบแล้วก็ เรียงลำดับเศษส่วนนั่นเองนะคะ เริ่มต้นก็คือ การเปรียบเทียบเศษส่วน เขาบอกให้เราพิจารณาเศษส่วน ที่เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง อ่ะ หาเศษส่วนที่เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองมาห้าจำนวน หายังไง อ่า เขาบอกมาเศษสามส่วนหก เศษห้าส่วนสิบ เศษแปดส่วนสิบหก เศษสิบสองส่วนยี่สิบสี่ แล้วก็เศษยี่สิบส่วนสี่สิบนะคะ ตัวเศษและตัวส่วนของเลขห้าจำนวนนี้มีความสัมพันธ์กันอย่างไร อ่ะดู พิจารณาเศษสามส่วนหก พบว่าหกเป็นสองเท่าของสาม คำว่าสองเท่าก็คืออะไรอ่ะ สองเท่าของสาม ก็คือสองคูณสามเนี่ยจะเท่ากับหกนั่นเองนะคะ หรือว่าสามเนี่ย เป็นครึ่งหนึ่งของหก อ่ะ พอมาห้าล่ะ เขาพบว่าสิบ เศษห้าส่วนสิบ สิบก็เป็นสองเท่าของห้า อ่ะ ข้างล่างเนี่ย สิบเนี่ยเป็นสองเท่าของห้า หรือว่าห้าก็เป็นครึ่งหนึ่งของสิบนะคะ แปดส่วนสิบหก พบว่า สิบหกเป็นสองเท่าของแปด หรือแปดเป็นครึ่งหนึ่งของสิบหก อ่า คราวนี้เขา อันนี้ก็เหมือนกันนะ ตัวเศษและตัวส่วนของ เศษส่วนที่เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองมีความสัมพันธ์กันอย่างไรนะคะ บอกว่า ตัดส่วนเป็นสองเท่าของตัวเศษ เออขอขอโทษค่ะ ตัวส่วนเป็นสองเท่าของตัวเศษ หรือตัวเศษ เป็นครึ่งหนึ่ง ของตัวส่วน อ่า ที่เท่ากันก็คืออะไร ข้างบนเนี่ยเป็นครึ่งหนึ่งของข้างล่างอ่า ใช่ไหม ตัวส่วนตัวส่วนคืออะไร ตัวเศษกับตัวส่วน อันไหนอยู่ข้างบน อันไหนอยู่ข้างล่าง ตอนที่ เราเรียนมาเราผ่านมาแล้วถูกต้องไหม ข้างบนจะคืออะไรลูก อ่าข้างบนก็ต้องเป็นเศษใช่ไหม แล้วก็ ส่วนแบบนี้ถูกไหม ฉะนั้นข้างบนก็คือตัวเศษใช่ไหมคะ เขาบอกว่า ตัวส่วนเป็นสองเท่า ส่วนเนี่ยเป็นสองเท่านะคะอ่า ฉะนั้นเราจะยกตัวอย่างอะไรได้บ้าง ถ้าสมมติ สมมติว่าตัวส่วนเป็นสองเท่าของตัวเศษอ่ะถ้าคุณครูให้ ส่วนเป็น สิบ สอง อ่า เขาบอกมาว่าตัวส่วนเป็นสองเท่าของตัวเศษหรือตัวเศษเป็นครึ่งหนึ่งของตัวส่วนเอาตัวเศษเป็นครึ่งหนึ่งของตัวส่วนครึ่งหนึ่งของสิบสองก็คืออะไรครึ่งหนึ่งของสิบสองก็คือ หกแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นอะไรเป็นอันที่เท่ากับ เศษหนึ่ง ส่วนสองเหมือนกันทำไมถึงเท่ากันจริงๆเราใช้การอะไรได้เนี่ยการตัดได้ ใช้หกกับสิบสองใช้แม่อะไรตัดได้แม่หกนะคะก็หก หนึ่ง หก หก สอง สิบสองฉะนั้นก็กลายเป็นเศษหนึ่งส่วนสองแบบนี้นะคะก็คือจะเป็นเศษส่วน ที่เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองนะคะถ้าคุณครูให้ข้างล่างมาเป็นสมมติเป็น เท่าไหร่ดี ยี่สิบสองอ่ะยี่สิบสองครึ่งหนึ่งของยี่สิบสองคือ คืออะไรสิบเอ็ด สิบเอ็ดนะคะ สิบเอ็ดกับยี่สิบสองใช้แม่อะไรตัดได้เหมือนเดิมแม่อะไร สิบเอ็ด หนึ่ง สิบเอ็ด สิบเอ็ดอ่าก็ใช้แม่สิบเอ็ดได้นะคะก็เป็นหนึ่งอันนี้ก็เป็น สองฉะนั้นก็เท่ากับ เศษหนึ่งส่วนสองนะคะ อ่ะก็จะ ประมาณนี้นะคะอันนี้ก็คือจะเป็นเศษส่วนที่เท่ากับ เศษหนึ่งส่วนสองนะอ่ะ อ่ะต่อมานะคะถ้าสังเกตใน เมื่อกี้นะคะก็คือเขาจะหาครึ่งหนึ่งของเลขคู่ใช่ไหมซึ่งมันง่ายครึ่งหนึ่งของสองมีสองแบ่งครึ่งก็ได้หนึ่งมีสี่แบ่งครึ่งก็ได้สองแบบนี้นะคะมีสิบแบ่งครึ่งก็ได้ห้าถ้าเป็นเลขคู่ส่วนใหญ่เราจะ ไม่ค่อยสับสนนะคะ ต่อไปอันนี้มาถึงเลขคี่บ้าง ถ้าเป็นเลขคี่ล่ะ อ่ะ เขาบอกพิจารณาครึ่งหนึ่งของหนึ่ง ครึ่งหนึ่งของสาม แล้วก็ครึ่งหนึ่งของห้า อ่ะ ดูง่ายๆเลยนะคะ อ่ะ ให้นึก นึกภาพตามคุณครูนะ สมมติว่าครูมีนักเรียน อ่ะ เด็กหญิง A กับเด็กหญิง B แล้วคราวนี้ครูอยากให้ขนมเขา แต่ว่าครูมีขนมแค่ โอ้ <laughs> มันเบี้ยว มันเบี้ยว เดี๋ยวเอาใหม่ ครูมีขนมแค่หนึ่งชิ้น หนึ่งชิ้นเท่านั้น อ่ะ สมมติ หนึ่งชิ้น แต่ครูบอกว่า อ้าว A กับ B ครูให้ขนม แต่ว่าเอาไปแบ่งกันนะลูก แบ่งกันคนละครึ่ง อ่ะ ทำไง แบ่งกันคนละครึ่งก็จากหนึ่งอัน เราก็ต้องแบ่งให้มันเท่าๆกัน ถูกต้องไหมคะ อันนี้อาจจะไม่ค่อยเท่ากัน ขออภัย ให้ดูรูปอิงอันนี้นะ จากหนึ่งอัน อ่ะ อ่ะ จะไม่ค่อยเท่ากัน ขนมหนึ่งชิ้น เอาไปแบ่งกันลูก อ้าว เอาไปแบ่งกัน หนึ่งชิ้นแบ่งครึ่งก็ต้องแบ่งกันคนละครึ่งชิ้นใช่ไหมคะ ฉะนั้นอันนี้ครึ่งหนึ่ง อันนี้ก็อีกครึ่งหนึ่ง ทำไมถึงเป็นเศษหนึ่งส่วนสอง เพราะว่าหนึ่งชิ้นแบ่งออกเป็นกี่ส่วนแล้วตอนนี้ สองส่วนใช่ไหม ส่วนก็ต้องอยู่ข้างล่างใช่ไหม อ่ะ ส่วนต้องอยู่ข้างล่าง แล้ว A ได้ไปเท่าไหร่ A ได้ไปหนึ่ง B ได้ไปอีกเท่าไหร่ B ก็ได้ไปอีก หนึ่งในสอง ครึ่งหนึ่งกับครึ่งหนึ่งรวมกันก็เป็นหนึ่งชิ้นนะคะ ฉะนั้นครึ่งของหนึ่งก็คือเศษหนึ่งส่วนสอง อ่ะ มาดูซิ แล้วถ้าต่อไปเป็นสามล่ะ อันนี้คือหนึ่ง ต่อไปขนมมีสามชิ้น หนึ่ง สอง สาม เหมือนเดิมเลย A B เอาขนมไปแบ่งกันลูก แบ่งคนละครึ่งนะ อ้าว แบ่งคนละครึ่ง มีสาม อ่ะ A ได้กินแน่ๆละหนึ่งชิ้น B ได้กินแน่ๆละหนึ่งชิ้น ถูกต้องไหมคะ เหลือหนึ่งชิ้น อ้าว หนึ่งชิ้นตัวปัญหาเหมือนเดิม ข้อแม้มีเหมือนเดิมคือต้องแบ่งครึ่งกัน อ้าว อันนี้ก็ต้องเป็น แบ่งเป็นสองส่วนก็ต้องเป็นอะไร ส่วนสองใช่ไหม A ได้หนึ่งส่วน B ก็ได้อีกหนึ่งส่วน ฉะนั้น A ได้เท่าไหร่ หนึ่งเศษหนึ่งส่วนสอง B ได้หนึ่งเศษหนึ่งส่วนสอง ฉะนั้นครึ่งหนึ่งของสามนะคะ ก็คือหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองนั่นเอง ดูตามในหนังสือได้เลยนะ อันนี้คุณครูแค่ขยายความเพิ่มเนาะ ทบทวนความรู้ อ่ะ ต่อไปแล้วถ้าเป็นห้าล่ะ อ่า มีห้าก่อน ขนมมีห้าชิ้น จริงๆห้าชิ้นนี้มันเท่ากันนะลูก แต่ครูอาจจะวาดไม่ค่อยเท่ากัน เอามีห้า เอาแบ่ง แบ่ง แบ่ง A กิน A กิน B กิน B กิน เอาเหลือเหมือนเดิม ก็แบ่งกันคนละครึ่ง คนละครึ่ง ก็คนละเศษหนึ่งส่วนสอง อันนี้ได้กี่ชิ้นเนี่ย สองชิ้นกับอีกครึ่งหนึ่งก็เป็นสองเศษหนึ่งส่วนสอง B ก็เหมือนกันได้สองชิ้นเต็มๆกับอีกเศษหนึ่งส่วนสอง อ้าว สังเกตสิ อ่ะ คราวนี้เขาบอกว่าให้หาจำนวนที่เป็นครึ่งหนึ่งของจำนวนต่อไปนี้ อ่ะ สมมติเป็นเจ็ดล่ะ อันนี้อะไร อันนี้หนึ่ง อันนี้สาม อันนี้ห้า อ่ะ ต่อไป อันนี้โจทย์ที่เขาให้มา ปึ๊บปึ๊บ ต่อไปถ้าโจทย์ให้เจ็ดมาล่ะ อ่ะ หนูสังเกต สังเกตดีๆ อ่ะ เราจะไม่วาดรูปแล้วนะคราวนี้ ถ้ามีหนึ่ง เราได้เท่าไหร่ เจ็ดหนึ่งส่วนสอง ถ้ามีสามล่ะ ถ้ามีสาม สามมันไม่ถึงสี่ใช่เปล่า ถ้าสี่แบ่งครึ่งได้สองใช่ไหม แต่สามไม่ถึงสี่ ฉะนั้นมันจะได้ไม่ถึงสองแน่ มันก็ได้ไปหนึ่งชิ้นกับอีกครึ่งหนึ่ง ถ้าเป็นห้าชิ้นล่ะ ห้าก็ไม่ถึงหก ถ้าเกิดว่าเป็นหก ครึ่งหนึ่งของหกก็คือสามใช่ไหมคะ แต่อันนี้จะได้ถึงสามได้ไหม ไม่ได้ เพราะมีแค่ห้าชิ้นก็ต้องเป็นอะไร ลดลงมาเหลือสองกับอีกครึ่งหนึ่ง อ่ะ ถ้าเป็นเจ็ดล่ะ เจ็ดไม่ถึงแปด แต่ถ้าครึ่งหนึ่งของแปดจะเป็นสี่ใช่ไหม แต่มันไม่มีทางได้สี่แน่ๆ ฉะนั้นมันก็ต้องลดลงมาเป็นเท่าไหร่ลูก สามใช่ไหม กับอีกเศษหนึ่งส่วนสอง พอมองออกอย่างว่าถ้าเป็นเก้า อ่า ถ้าเป็นเก้า สมมติเป็นเก้า เก้าไม่ถึงเท่าไหร่ ไม่ถึงสิบ เอ้ย อ่า เก้าไม่ถึงสิบ ถ้าครึ่งหนึ่งของสิบจะได้ห้าใช่ไหมคะ แต่ว่าอันนี้มันไม่ถึงไง ถ้าครึ่งหนึ่งของสิบจะได้ห้า แต่อันนี้มันไม่ได้ถึงสิบนะ มันก็ต้องเป็นอะไร สี่กับอีกครึ่งหนึ่ง อ่า พอเข้าใจไหม หรือง่ายๆเลย ตัวหน้าเนี่ย ยังไงดี ลดลงไป สมมติ มองยังไงดีเอ่ย มองยังไงให้ง่าย อ่า หนูต้องมองไปก่อนว่าเก้า มองเลขที่มากกว่าก่อน เอาเก้า มากกว่าเก้าไปหนึ่งคือสิบ สิบครึ่งหนึ่งคือห้า แต่อันนี้ไม่ถึงห้าแน่ๆ เพราะมันไม่ใช่สิบไง เออ อ่า แล้วแต่ใครจะถนัดมองยังไงอะ ถ้าเป็นสิบเอ็ดล่ะ สิบเอ็ดไม่ถึงเท่าไหร่แน่ ไม่ถึงสิบสอง ถ้าครึ่งหนึ่งของสิบสองจะเป็นหกใช่ไหม อันนี้จะต้องเป็นห้ากับเศษหนึ่งส่วนสองนะคะ อ่า ประมาณนี้ ฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันเป็นเลขคี่เนี่ย ก็จะอยู่ในลักษณะนี้ ลองทำความเข้าใจดูนะ อ่ามาต่อไปต่อไปเขาบอกให้เราเปรียบเทียบเศษส่วนโดยใช้ เศษหนึ่งส่วนสองเป็นเกณฑ์นะคะอันแรกเขาบอกว่าพิจารณา การใช้เศษหนึ่งส่วนสองเป็นเกณฑ์ในการเปรียบเทียบเศษส่วน เขาให้สามส่วนเศษสามส่วนแปดมาแล้วถามว่ามากกว่าหรือน้อยกว่าหรือเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองเศษหนึ่งส่วนสองก็คือครึ่งหนึ่งหนูจำไว้เลยว่ามันคือครึ่งหนึ่งนั่นเองอะโจทย์ให้มา โจทย์ข้อนี้นะคะ ให้มาว่าเศษสามส่วนแปดอะ เรามาดูซิเศษสามส่วนแปด ว่า เศษหนึ่งส่วนสอง หรือมากกว่าเศษหนึ่งส่วนสองหรือว่าเท่ากันต้องดูอะไรก่อน คิดก่อนอ่ะวิธีคิดก่อนนะนี่วิธีคิดนะครึ่งหนึ่งเราต้องมาหาครึ่งของข้างล่างก่อนครึ่งของ แปดครึ่งของแปดคืออะไรคะเป็นเลขคู่ง่ายอยู่อ่ะครึ่งของแปดคือสี่อ่าแล้วคราวนี้ ดูซิครึ่งหนึ่งของแปดคือสี่เอาสิ่งที่เขาให้มาคือ สาม ใช่ไหมตัวบน สามมากกว่าหรือน้อยกว่าสี่ล่ะอ้าวสามน้อยกว่าสี่ ฉะนั้นเศษสามส่วนแปดก็เป็นไงคะ น้อยกว่าเศษหนึ่งส่วนสองทำไมตรงนี้ถึงกลับมาเป็นเศษหนึ่งส่วนสองเพราะว่าโจทย์ให้เปรียบเทียบกับครึ่งหนึ่งเพราะว่าสี่นี่คืออะไรครึ่งหนึ่งนะอ่า ฉะนั้นจะสรุปได้ว่าเศษสามส่วนแปดน้อยกว่าเศษหนึ่งส่วนสองนะคะเพราะว่าสามเนี่ย ไม่ถึงครึ่งหนึ่งของแปดนั่นเอง พอเข้าใจไหม ถ้าไม่เข้าใจลองย้อนดูเอานะลูกอ่าต่อไป ไหนเรามาดูตัวอย่างที่สองเพื่อจะเข้าใจขึ้นอ่ะโจทย์ให้สิบเอ็ดส่วนสิบสี่มาเอาเราไปหาครึ่งหนึ่งก่อนถูกไหม ครึ่งของตัวล่างนะครึ่งของส่วนนะคะ ครึ่งของสิบสี่คือเท่าไหร่เอ่ย เจ็ด อ่ะคราวนี้ดูตัวเศษเศษที่เขาให้มา อ่ะกับครึ่งหนึ่งแล้วเรามาเปรียบเทียบอันนี้กับอันนี้ก็เป็นไงอันนี้มากกว่าใช่ไหมก็ต้องเป็นอะไร สรุปเหมือนเดิมสรุปโจทย์ที่เขาให้มาสิบเอ็ด ส่วนสิบสี่ก็ต้องมากกว่าเศษ หนึ่งส่วน สองนั่นเองนะคะ อ่า คราวนี้ มาถึงแบบฝึกหัดที่เราจะทำวันนี้กันแล้ว แบบฝึกหัดที่เราจะทำ อ่าดูอันนี้ก่อนนะคะ โจทย์บอกว่าเศษส่วนต่อไปนี้มากกว่าหรือน้อยกว่าหรือเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองเพราะเหตุใดคล้ายๆกับด้านบนที่คุณครูอธิบายมานี้นะคะแต่ว่าอันนี้เราจะ มาเขียนกันและอ่าโจทย์ให้ห้าส่วนเก้ามา เศษห้าส่วนเก้า มากกว่าน้อยกว่าหรือเศษหนึ่งส่วนสองอ่ะเราไปคิดเนี่ยหนูไปคิดแบบนี้ก่อนก็ได้หรือว่าถ้าหนูเก่งหนูตอบเลยก็ได้อ่ะสมมติคุณครูไปคิดอ่ะคุณครูขออนุญาตมาคิดตรงนี้ คิดในใจนะคะ ครึ่งหนึ่งของอะไรเอ่ยข้อนี้ ครึ่งของส่วนเรามีส่วนเป็นอะไรเก้าใช่ไหมคะ ครึ่งของเก้าคือ คือเท่าไหร่ เก้าไม่ถึงสิบถูกต้องไหมก็ต้องลดมาหนึ่ง ครึ่งหนึ่งของสิบคือห้าฉะนั้นอันนี้ไปได้แค่สี่กับเศษหนึ่งส่วนสอง สี่เศษหนึ่งส่วนสองเท่านั้น โจทย์ตัวเศษของเราคือห้า เราก็ต้องมาเปรียบเทียบแล้วว่าห้ากับสี่เศษหนึ่งส่วนสองเนี่ยอันไหนมากกัน ให้หนูดูตัวหน้าเลยอันนี้ห้าอันนี้สี่อันนี้สี่ชิ้นกับอีกครึ่งหนึ่งถูกต้องไหมแต่อันนี้ห้าฉะนั้น ห้ามากกว่า สี่เศษหนึ่งส่วนสองฉะนั้นห้าก็ต้องมากกว่าเศษ หนึ่งส่วนสองฉะนั้นเอ้ยห้าอันนี้ก็ต้องเป็นห้าส่วนเก้าอ่ะ ฉะนั้นอันนี้เวลาเรามาเขียนตอบก็อ่ะเขียนเหมือนตัวอย่างเลยนะคะก็ห้าส่วนเก้ามากกว่าเศษหนึ่งส่วนสอง เพราะ เขียนตามนี้เลยลูก นี่เขียนตามนี้เลยอ่ะครูไม่เขียนต่อนะ ดูตามนี้เลยปึ๊บ ต่อมา อะไร อ่า ข้อนี้ สี่ส่วนสิบสาม ไปคิดคิดเหมือนเดิมหรือจะไม่ทดก็ได้อ้าวครึ่งหนึ่งของสิบสามหาครึ่งหนึ่งก่อน ครึ่ง ครึ่งของสิบสาม มากกว่าสิบสามไปก็จะเป็นสิบสี่ใช่ไหมคะอ่ะ สิบสี่ลดลงมาหนึ่งเออสิบสี่ครึ่งหนึ่งของสิบสี่ก็คือเจ็ดแต่อันนี้มันจะถึงเจ็ดไม่ได้ฉะนั้นมันก็ต้องเป็นอะไรหกกับอีก ครึ่งหนึ่งอ้าวฉะนั้นหกครึ่ง หกครึ่งนั่นเองอ่ะคราวนี้เราตัวเศษเราเป็นเท่าไหร่สี่ เขียนตรงไหนดีอ่ะ สี่ก็ต้องเป็นยังไงมันน้อยกว่าแล้วใช่ไหมคะเพราะอันนี้มันเป็นหก สี่น้อยกว่าหกเศษหนึ่งส่วนสองงั้นก็แปลว่าอะไรตัวนี้ก็ต้องน้อยกว่า เศษหนึ่งส่วนสองเพราะว่าสี่เนี่ยไม่ถึงครึ่งหนึ่งนั่นเองนะคะ อ่ะคราวนี้ งานวันนี้นะคะ วันนี้เราจะทำใส่สมุด อ่ะคราวนี้คุณครูจะมาบอกวิธี ทำงานเนาะวันอันนี้มันไม่ได้บอกใช่ไหมว่าแบบฝึกหัดที่เท่าไหร่อ่ะไม่เป็นไร หนูก็ ทำเหมือน กันเลยหนูหนูเขียนก่อน วันนี้วันอะไรคะวันจันทร์ ที่เท่าไหร่อ้าวเขียนไป วันที่เป็นภาษาไทยวัน เลขที่ เลขตัวเลขก็ต้องเป็นเลขไทยใช่ไหมเอาวันที่เจ็ดเดือนมิถุนา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่อ่ะเสร็จแล้วปุ๊บขีดเส้น เสร็จแล้วอันนี้ไม่ได้มี บอกว่าแบบฝึกหัดที่เท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรไม่ต้องเขียน อ่ะหนูลอกโจทย์ ห้าม ห้ามไม่ลอกโจทย์เด็ดขาดนะคะไม่งั้นเราจะไม่รู้ว่าเขาถามอะไรมาหนูก็เขียนไป เขียนไปเลยตามที่เขาให้มาเลยนะเศษส่วนต่อไปนี้ มากกว่า หรือ น้อย กว่า หรือ เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง เพราะ เหตุ ใดอ่ะเสร็จปุ๊บขึ้นข้อหนึ่ง ลอกโจทย์ เศษเจ็ดส่วนสิบ โอ้ยเขียนทำตามตัวอย่างได้เลยลูกตอบตอบ เขียนอะไรก่อนอ่ะเขียนสิ่งที่เขาให้มาก่อนเจ็ดส่วนสิบ จะขีดข้างนอกหรือจะคิดในนี้หนูก็ดูก่อน ครึ่งหนึ่งของสิบต้องเป็นเท่าไหร่เอ้ยข้อนี้ง่ายครึ่งหนึ่งของสิบเป็น ห้าใช่ไหมคะอันนี้มากกว่าห้าไหม มากกว่าฉะนั้นก็ต้อง มากกว่าเศษหนึ่งส่วน สองเพราะอะไร เขียนยังไงต่อดูซิเพราะครึ่งหนึ่งของเก้าอ้าวเก้าคือตัวส่วนฉะนั้นอันนี้ของเราตัวส่วนเป็นสิบอ่ะ เพราะ ครึ่ง ของสิบคือ คือเท่าไหร่คะ คือห้าอ่ะบรรทัดไม่พอต่อบรรทัดใหม่ไม่เป็นไร อ๋อ อันนี้มันเป็นเศษส่วนใช่ไหมลูก ฉะนั้นตรงเนี้ยปกติบรรทัดในสมุดหนูอ่ะ หนูต้องเว้นหนึ่งบรรทัดนะคะ เพราะว่าบรรทัดมันจะมีอย่างนี้ แล้วก็มีเส้นบางมีอย่างนี้ใช่ไหม ถ้าหนูเขียนติดกันไปหมดเลย สมมติหนูเขียนเศษหนึ่งส่วนสอง แล้วนี้หนูก็เขียนเศษหนึ่งส่วนสอง คุณครูดูไม่รู้เรื่อง ฉะนั้นหนูต้องเว้นนะคะ เราจะไม่เขียนติดกัน สมมติบรรทัดนี้เป็นเศษหนึ่งส่วนสอง อันนี้เราจะเว้นหนึ่งบรรทัด แล้วก็ค่อยมาเขียนเศษหนึ่งส่วนสอง ทำแบบนี้นะคะ อ่ะ คราวนี้ ถึงไหนแล้ว ต่อครึ่งหนึ่งของสิบมาแล้วคือห้า ซึ่ง อ่ะ ซึ่ง ซึ่งอะไร ซึ่ง อ่ะ อันนี้เข้ามาเขียนห้า เขาเขียนตัวเศษของเราตัวเศษเป็น ซึ่งเจ็ด มากกว่าอะไรคะ มากกว่าครึ่งหนึ่งก็คือมากกว่าห้า แค่นี้เองต่อ แล้วพอเราได้คำตอบเสร็จแล้วก็ขีดเส้นปิดหนึ่งข้อ แล้วก็ขึ้นข้อสองนะคะ อ่า ฉะนั้นมอบหมายงานงานของวันจันทร์นะคะ ก็คือหกข้อนี้ ซึ่งคุณครูพาไม่ใช่พาทำ แล้วก็หรือเฉลยนั่นแหละไปแล้วนะคะ หนึ่งข้อ ฉะนั้นอีกห้าข้อนะคะ ให้หนูทบทวนนะคะ เออ ให้หนูถ้าไม่เข้าใจลองกลับไปทบทวนในสไลด์ก่อนหน้าเนาะ หรือว่าศึกษาในหนังสือเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ทำความเข้าใจแล้วก็ทำมาส่งคุณครูนะคะ ทำใส่สมุดมาส่งเสร็จแล้วใช่ไหม พอเราทำใส่สมุดเสร็จ พอหนูทำงานเสร็จแล้วเรียบร้อย คราวนี้หนูถ่ายรูป เอาโทรศัพท์ถ่ายรูปสมุดที่หนูทำงาน แล้วเวลาโพสต์ โพสต์ส่งงานใช่ไหมคะ หนูไม่ใช่แค่ ไม่ใช่แค่ส่งรูปนะ เพราะว่าคุณครูไม่รู้ว่าชื่อเฟซเนี้ยเป็นใคร ฉะนั้นหนูต้องพิมพ์ชื่อแนบมาด้วย หรืออีกหนึ่งวิธี ถ้าไม่ ถ้าขี้เกียจพิมพ์ หนูจะต้องเขียนชื่อที่งานทุกครั้งนะคะ สมมติ อ่ะ นี่ปึ๊บ ถ้าเอาไม่เอา ผมขี้เกียจพิมพ์ อ่ะ ผมขี้เกียจพิมพ์ ผมก็ต้องเขียน ผมก็ต้องเขียนว่าเด็กชายอะไร เด็กชาย สมชาย อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็เลขที่ด้วย อ่ะ ห้ามลืม เด็กชาย สมชาย เลขที่ สี่ สิบห้า แบบนี้ แบบนี้ก็ได้ หนูจะได้ไม่ต้องพิมพ์นะคะ หรือว่าถ้า ถ้าหนูไม่อยากเขียน หนูก็ต้องพิมพ์ แล้วก็แนบส่งมานะคะ ถ้าเกิดว่ามีคำถามอะไรสอบถามอะไร พิมพ์สอบถามได้ ในแชทเฟซคุณครูก็ได้ เฟซนี้เลย ครูพลอย Supinya นะคะ อ่ะ วันนี้ฝากงานไว้เท่านี้นะคะ แล้วก็ทำส่งนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ